สวัสดีค่ะ คลิปนี้กี้มาอัปเดตอยู่หลายเรื่องด้วยกันนั่นก็คือ 1 เรื่องพยากรณ์อากาศล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 6 ไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2564 จากกรมอุตุนิยมวิทยา เช็คเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานตอนบนและตอนล่าง และอัปเดตว่าที่พายุลูกต่อไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ เรามาดูที่อัปเดตพายุลูกต่อไปค่ะ จากโมเดลของ GFS ทางฝากฝั่งของยุโรป ได้คาดการไว้ว่าอาจจะเกิดพายุลูกต่อไปแถวๆประเทศเวียดนามประมาณกลางเดือนนี้ค่ะ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย หากข้อมูลนี้เป็นจริง และเกิดพายุขึ้นจริง จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อประเทศไทยของเรานั่นก็คือ แถวภาคอีสานตอนบน ภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันออก และประเทศลาวก็จะได้รับอิทธิพลทำให้มีฝนตกในช่วงนั้นค่ะ ยังไงเดี๋ยวกี้มาเช็คข้อมูลเพิ่มเติมให้ กี้อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆอยู่แล้ว เพื่อจะได้พี่ๆน้องๆได้เตรียมตัวรับมือได้ถูกค่ะ เรามาดูพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ 6 ไปจนถึง 10 มิถุนายน 2564 อันนี้ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา วันที่ 6 วันนี้สภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลง ยังคงมีอากาศร้อนบริเวณภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน กับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ในช่วงวันที่ 7-10 มิถุนายน 64 ก็ขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หากมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงหรือมีการเพิ่มเติมกี้จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีค่ะ สรุปวันนี้ 6 มิถุนายน 64 ฝนจะเริ่มจากอีสานตอนบน ไล่ไปเหนือตอนบน ภาคใต้ตอนล่าง แล้วก็กระจายตัวทั่วทุกภาคในช่วงบ่ายช่วงค่ำก็เตรียมเช็คกับ Tida Channel ได้เลยจ้า กี้อัปเดตเรดาร์ตรวจฝนให้เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะต่อกันเลยกับเรดาร์ของภาคอีสานตอนบนเวลา 8:45 น.หมายเลข 1 ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอวาชิรภูมิ อำเภอพรรณานิคม อำเภอกุสุมาน อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร อำเภอบ้านแพง อำเภอศรีสงคราม อำเภอนาว่า อำเภอท่าอุเทน อำเภอโพนสวรรค์ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมเรดาร์อีสานตอนล่างนะคะ ตรวจเวลาเดียวกัน กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตสปป.ลาว กลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตสปป.ลาว กลุ่มฝนหนักตรวจพบไม่พบ พี่น้องชาวลาวผู้ใดเบิ่งอยู่ก็มาคอมเมนต์แจ้งข่าวกี้แหน่เด้อจ้าเป็นจังได๋ฝนตกดีอยู่บ่มื้อนี้ตรวจพ้อฝนอ่อนและก็ฝนปานกลาง คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาแจ้งเรดาร์ตรวจฝนจ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย